Ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā
สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด ไม่ลืมกันครับ นำความเป็นสิริเป็นมงคล มาฝากทุกท่านเช่นเคยครับ สะสมเป็นสิริมงคลตัวเองและครอบครัวได้เลยครับ รายการที่มีหลากหลายครับ ทุกเรื่องราวที่ชมแล้วมีรอยยิ้มครับ ผมพาครอบครัวมาที่นี่ครับ อดไม่ได้ครับ บันทึกภาพถ่ายภาพที่นี่ บรรยากาศ พื้นแผ่นดิน ตรงนี้ ใต้ร่มเงา อันร่มรื่นร่มเย็นศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคล ไม่ลืมกันครับนำความเป็นสิริเป็นมงคล มาฝากทุกท่านเช่นเคยครับ ศักดิ์สิทธิ์ เมตตา มหานิยมแคล้วคลาดยิ่งนัก นี้ขึ้นมาอธิษฐานจิต และเกิด แบบนี้ขึ้นมาครับ ตอน เกิดปาฏิหาริย์ สำหรับผมนะครับ ขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมาปลื้มปิติใจมากๆ รายการของเรา นะครับก็คิดว่าจะ เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆเผื่อท่านคิดถึง วัดวาอารามคิดถึงครูบาอาจารย์ไปไหว้พระไปทำบุญไปนั่งสมาธิเดินจงกรมหรืออะไรอะไรก็ได้ที่ท่านมีรอยยิ้มมีความสุข ในสถานที่วัดวาอารามสืบพระศาสนา ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
ก็ได้รักษา รักษา